นี่ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ทำงาน เมื่อวานแขกเยอะมากเลยเพราะว่าแขก รัฐบาลเขาลด 50% กินกี่บาทก็แล้วแต่เขาลด 50% ก็เลยมีแขกเยอะ วันนี้ว่าจะไปทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง คลิปในครัว เดี๋ยวค่อยติดตามชมนะครับ เส้นทางนี้ก็เดินผ่านประจำ ทุกวัน เมื่อวานทำงานค่อนข้างเหนื่อยเพราะเป็นวันแรก แขกค่อนข้างที่จะมาเยอะนิด เพราะว่ารัฐบาลเขาลด 50% กินกี่บาทกี่ร้อยก็แล้วแต่เขาก็จะลด 50% ทั่วประเทศ บางร้านนะร้านอาหารเฉพาะร้านอาหาร เพราะช่วงนี้เขากระตุ้นเศรษฐกิจ ก็เลย มีคนมากินเยอะ วันนี้เป็นวันที่2ไม่รู้จะยุ่งไหม อาทิตย์หนึ่งเขาลด3วันจันทร์อังคารพุธ3วัน วันนี้ดูซิว่าจะมี แขกมีลูกค้ามาเยอะไหม แต่ทำงานวันแรกรู้สึกเหนื่อย เพราะหยุดมา4เดือน ก็เลย เหนื่อย อันนี้ก็เดินตลอด เส้นทางนี้ เส้นทางที่เดินอยู่ประจำ ชอบดอกหญ้านี่จังเลย เดินผ่านดอกหญ้านี่ประจำ เหมือนกับดอกหญ้าต้นดอกหญ้าบ้านเรา ดูในพัก ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าเวลา10 โมง 10 โมงกว่า10 โมงคนไม่ค่อยตื่นกันเท่าไหร่ ตื่นกันประมาณเที่ยงออกจากบ้านกัน เก็บบรรยากาศเช้าๆการทำงานทุกวัน ได้เก็บมาฝาก ปกติแล้วร้านมันจะเปิดประมาณเที่ยงแต่เรามา10 โมงทุกวัน เพราะว่า เข้าเวรก่อน10 โมง 10 โมงทุกวัน เลิก3 ทุ่ม โอเคนะเลิกเร็วเลิก3 ทุ่ม บางที่เลิกดึกร้านอาหาร แต่ที่นี่เลิกเร็วหน่อย ช่วงนี้ได้ข่าวว่ารัฐบาล คนที่มีอายุ50 ปีขึ้นไปห้ามออกจากบ้าน ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนแต่ได้ข่าวว่าออกข่าวมาแล้ว50 ปีห้ามออกจากบ้าน ไม่ให้ทำงาน น่าจะได้ทรายเงินกิน ถ้าทรายเงินกินก็ดี ไม่รู้ว่าเงินเดือนเท่าเดิมหรือเปล่า ตอนนี้ก็มาถึงแอดด้าแล้ว แป๊บเดียวประมาณ 15 นาทีประมาณ15 นาที ถึงห้างแอดด้า นี่ก็ต้องเดินไปทำงานตลอด เส้นทางนี้ เป็นเส้นทางเดินประจำ ผ่านห้างแอดด้าละ พอผ่านห้างแอดด้าปั๊บก็เลี้ยวซ้ายก็ เข้าที่ทำงานพอดีเลย นี่ห้างแอดด้า เซนเบอรี่ อยู่แถวนี้หมดเลย ตอนนี้เราก็เดินมาถึงละ ถึงประตูด้านหลังของห้าง ต้องเข้าข้างหลังเดี๋ยวเราไปเช็คห้อง Delivery Room ก่อนว่ามีของอะไรบ้าง นี่คือห้องที่ คนส่งของสดมาทุกช็อปจะต้องมาไว้ที่นี่ทั้งหมดเลย ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง อ๋อวันนี้มีหมูมีมะนาว มีหมูมีมะนาว ห้องนี้คือห้องเก็บของ ห้องเก็บ store room กะทิชาวเกาะ ใช้ชาวเกาะเยอะมากเลย ส่วนมากจะใช้ชาวเกาะกับอร่อยดี มีห้องล้างจาน ห้องล้างจานวันนี้คนยังไม่มาที เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายทำ ห้องล้างจาน นี่คือหน้าร้าน นี่ตารางเกี่ยวกับแขกกินอะไรแพ้อะไรก็จะต้องบอกแขกก่อน ถ้าแขกมาเสร็จแล้วก็จะได้รู้ว่าแขกแพ้อะไร เดี๋ยวดูลูก อ๋อแคชเชียร์
เชียร์อีกแล้ว
นั่งแล้วไม่มีแขกนั่งแล้วอ่ะ
แคชเชียร์เล่นมือถือก่อน
เล่นมือถือแล้ว
ดูฟรี ดูแขกก่อน
แขกไม่มีก็ต้องนั่ง ช่วงนี้แขกน้อยนะวันนี้นะ
ของหนูแปดดิว
แขกไม่ก็มีช่วงนี้ ช่วงบ่าย 3บ่าย 4แขกไม่ค่อยมี มาอีกทีก็5 โมง6 โมง แคชเชียร์ไม่ทำอะไรแล้วนั่งแล้วต้องจ่ายตังค์แล้ววันนี้ รายการอาหาร10 กว่าอย่างรายการอาหาร มีข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง ขายดีมากแล้วก็มีปลาชูชี มีข้าวสับปะรด อันนี้ปลาราดพริกบ้านเรา นี่ กะเพราหมู กะเพราหมูขายดี แกงเขียวหวาน ผัดขี้เมา มีอยู่แค่นี้แหละ ขอข้าวสองจาน ไม่จานเดียว ผัดขี้เมาปลาไก่เปรี้ยว หวาน น้ำพริกเผาหวานนะ
ยัง
ไอ้หนึ่งกินข้าวยังวะ
ยัง
แล้วเหรอ
ไม่เย็น
แม่
ยังไม่รู้จะกินอะไร
มีอะไรก็ขายไหมเมื่อกี้ผัดกะเพราหมูยอนั่น ไม่มีอะไรพิเศษ
ต้องมาขาย
นี่6 โมงแล้วไม่มีแขกเลยเงียบ
เออแต่เราขายได้เรื่อยๆ846อ้าว Hi Joe
How are you?
I'm fine. How are you?
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
You finish job? Go home. Are you going home? Shopping.
อยู่ช้อปปิ้ง
Oh, shopping.
ลุงฟุงลุงฟุง
สวยนะก็ลุนปุ่ง
เออ
Come from ปุ่ง
ช่วงนี้เงียบ
ฮะ
You all do 50% for takeaway?
Yeah.
ฟิป I give you half price เลย I give you half price.
I can do.
I like this one.
What's it? What one?
Friday, Friday. Today I have something.
No, Friday can't.
Huh?
They just Monday until Wednesday, 3 days.
Monday, Tuesday, Wednesday, 3 day half price.
Oh, but today I already got something to eat.
อ๋อ
Go maybe next Wednesday or something. Yeah.
นี่คือ ปลาปนาย ปลาทอดเตาเล็ก เอาสองตัวเตาเล็ก ไป
ไปเกลือเกลือก่อนนะคะ
โซยา
ถ่ายวิดีโอผู้คนดีกว่าเพราะคนเยอะ
แขกเข้ามาแล้ว
แล้วกำลังพูดอยู่นะคะ เอาได้ให้หน่อย
ในยามค่ำคืน
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง